สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ คุณแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME ไทย และหัวข้อของการพูดคุยในวันนี้ ผมว่าเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมอย่างมาก ภารกิจ Go Green ทางรอด SME ไทย รับมือโลกเดือด
ครับผม
ยังไงครับ
ครับวันนี้เนี่ย SME ไทยเนี่ยเผชิญกับภาวะปัจจัยเสี่ยงรอบด้าน
อ่า
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเข้าสู่ Go Green
โอ้
แต่เราจะต้องมองให้มันเป็นทางรอดและเป็นโอกาส
อ่ะนี่คือหัวใจสำคัญ
นะครับ สิ่งสำคัญก็คือผู้ประกอบการ SME เนี่ยต้องปรับเปลี่ยนให้ปัง ตังต้องมีจาก Go Green
ว้าวปรับเปลี่ยนให้ปัง
ครับ
ปังต้องมี
ตังต้องมี จากการปรับเปลี่ยน ธุรกิจของตัวเองเนี่ยให้เป็น Go Green นะครับ
มีรายละเอียดยังไงบ้างไหมครับ
ครับก็จากที่เราเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตทั้งทางด้าน สุขภาพเศรษฐกิจสังคม
ครับ
สิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับรวมถึงสงครามด้วยเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญคือวันนี้เนี่ยเราจะชี้เห็นว่า เรื่องของ economic performance ของประเทศไทยนะครับก็ยังถือว่ายังอยู่ในอันดับที่ไม่ดีนัก
อ๋อเดี๋ยวครับภาพนี้กำลังจะเล่าอะไรครับตัวหนังสือเต็มไปหมดเลย
นะครับ ภาพนี้เรากำลังจะชี้ให้เห็นถึงว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์ positioning ของประเทศไทยเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจอยู่ตรงไหนของโลกนะครับ
อ๋อ สีเขียวสีเหลืองสีเขียวขึ้น
สีเขียวนี่คือดีขึ้น
ดีขึ้นอ๋อ
นะครับจาก2ค่าย IMD เนี่ยนะครับ
ครับ
มองว่าเราอยู่อันดับที่30ดีขึ้นกว่าในอดีตที่อยู่ที่33นะครับ
เรื่องนี้เป็นสีแดงลง
อันนี้ สีแดง
คือ
ลดลงนะครับ World Economic Forum นะครับมองว่าเราลงมาจากอันดับที่40มาอยู่ที่อันดับที่
เอาแย่ลงสิ
46 ครับอันนี้ก็แย่ลงนะครับ
ครับ
แต่ในขณะในเรื่องของปัจจัยเรื่องความสร้างสรรค์เรื่องนวัตกรรมของเราก็อยู่ในอันดับเท่าเดิมอันดับที่43ของโลกนะครับ
ครับ
จากการสำรวจทั้ง132ประเทศ
ครับ
แต่สิ่งที่อยู่ด้านล่างที่วงไว้เนี่ย
ครับ
นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทางด้านสังคมนะครับในเรื่องของความก้าวหน้าการปรับเปลี่ยน ของสังคมไทยเนี่ยนะครับเราก็จะมี
ครับ
จุดอ่อนอยู่ตรงที่ opportunity นะครับหรือโอกาสนะครับความเท่าเทียมกันในสังคม
แต่ดีขึ้นนี่ครับ
นะครับ แต่ดีขึ้นครับอันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นแต่ในปัจจัยตัวนี้อาจจะ ไม่ดีนักเพราะอยู่ในตัวเลขสูงนะครับและในหากเรามองเรื่องของ เป้าหมายนะครับ การพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยประเทศเราก็ถือว่ายังอยู่ในอันดับที่
สิ่งแวดล้อมแหละ
กลางๆค่อนข้างดีนะครับก็คือเราปรับขึ้นจากอันดับที่ 44 มาเป็น 43 นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเร่งรีบในเรื่องของการกำหนดยุทธศาสตร์กลยุทธ์ในการที่จะ
อืมครับ
implement ให้ผู้ประกอบการ SME และภาคแรงงาน
ครับ
มีการปรับตัวได้ อย่างต่อเนื่องและรวดเร็วนะครับในเรื่องของ climate action
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองว่าอาจจะเป็นประเด็นสำคัญรวมถึงเรื่องของการ ให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิเสรีภาพ
ครับ
นะครับกับ เรื่องของพลเมืองประชาชนนะครับกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่ด้อยกว่าอันนี้เราก็อันดับตกลงมา
อืม อ๋อ
จากอันดับที่ 80 มาเป็นอันดับที่ 82
ภาพนี้เหมือนกับบอกว่านี่คือสุขภาพของประเทศไทย
ในสายตาของผู้ประเมิน
อา
ในเวทีนานาชาติ
ซึ่งก็ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไร
ก็บางอันเราก็ถือว่ากลางๆนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับพี่แซคที่วันนี้เนี่ยเราภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
ร่วมมือกันทำงานใกล้ชิดมากขึ้นในการที่จะทำให้
อ๋อ
ทั้งภาค SME ผู้ประกอบการและภาคแรงงานเนี่ยปรับเปลี่ยนธุรกิจไปสู่ ธุรกิจคาร์บอนต่ำ
อา
นะครับ
งั้นในภาพต่อไปเราจะ บอกถึงความรอดมากขึ้นไหมครับ
ใช่ครับ World Economic Forum นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราพบ 5 ประเด็นปัจจัยที่เขาให้ความสำคัญครับพี่แซค
อืม มีอะไรบ้างครับ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการสร้างความไว้วางใจความร่วมมือ
อืม
และความปลอดภัยร่วมกันบนโลกใบนี้
ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราอยากชี้เห็นว่ากลไกสำคัญคือวันนี้เราจะทำความร่วมมืออย่างไรในเรื่องของ FTA
อืม
ที่วันนี้ประเทศไทยเองเนี่ยยังมี FTA ความร่วมมือเนี่ยที่ต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับเวียดนาม
อืม
เวียดนามมี FTA ที่มากกว่า
ครับ
นะครับก็สามารถที่จะดึงดูดเรื่องของ นักลงทุน
ครับ
นะครับทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับที่จะมาลงทุนในประเทศไทยได้นะครับทั้งอาเซียนอาเซบ
ครับ ครับ
ในระดับโลกเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและการค้าขาย
อืม
นะครับจากเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าวันนี้ SME เนี่ยมีสัดส่วน GDP อยู่เพียงแค่ 35% ของ
อะฮะ
GDP ทั้งประเทศ
ครับ
แต่ SME เนี่ย มีสัดส่วน 99.5% ของผู้ประกอบการทั้งประเทศ
โอ้ก้อนใหญ่อยู่ตรงนี้
ก้อนใหญ่ และก็การจ้างงานของเราเนี่ย 71% ของการจ้างงานทุกธุรกิจรวมกัน
อา อา
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญก็คือทำอย่างไรที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโต
ครับ ครับ
และจะดึงเศรษฐกิจที่อยู่นอกระบบอย่างไรให้มาเข้าระบบ
ครับ
นะครับทั้งเรื่องของ กิจการและแรงงานที่อยู่นอกระบบ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อืม
GDP BCG เนี่ยของปี 63เนี่ยเราอยู่ที่ 21% นะครับ
อืม
3.4 ล้านล้านบาท
ครับ
แต่เรามีเป้าหมายในปี 68 นะครับที่จะเพิ่มขึ้น เป็น 24% จาก 21 เป็น 24 นะครับเพิ่มขึ้นมา
อืม
3% หรือเพิ่มขึ้นประมาณ
ครับ
1 ล้านล้านบาท
อ๋อครับ
นะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่เราจะต้องขยับด้วยกันนะครับ
อืม
นอกจากนั้นเรื่องสถานการณ์เรื่อง
อา
climate นะครับ
ครับ
เรื่องสภาพภูมิอากาศเรื่องพลังงาน วันนี้ประเทศไทยเนี่ยมีพลังงานที่เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยอยู่3 ใน 4 ของการใช้พลังงานทั้งหมด
ครับ อา
มีพลังงานสีเขียวเพียงแค่1ส่วน4นะครับหรือ 25% เท่านั้น
ครับ ครับ
นะครับที่เป็นพลังงานสีเขียว
ครับ
การปรับเปลี่ยนก็ต้องใช้กลไกของนโยบาย
อืม
แรงจูงใจต่างๆที่ภาครัฐนะครับจะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีโอกาสในการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ
ซึ่งมันจะเป็นจุดแข็งในอนาคตแต่ว่ามันยังต้องมีขวากหนามเยอะเหลือเกินนะครับแบบนี้
ถูกต้องครับ
อาครับ
แล้วก็เรื่องที่ยังไม่สุดท้ายปัจจัยที่4ก็คือเรื่องของ AI
ครับ
นะครับสถานการณ์ที่ปัญญาประดิษฐ์เนี่ย ที่จะเข้ามาเนี่ยวันนี้เราเห็นแล้วครับว่าธุรกิจเราเนี่ยเริ่มใช้เทคโนโลยีดิจิทัล
ครับ
เริ่มใช้นวัตกรรมความสร้างสรรค์เข้ามาเยอะขึ้น
อืม
นะครับแต่วันนี้เราต้อง transform ผู้ประกอบการนะครับให้ไปสู่ดิจิทัลและใช้กลไกของ AI เนี่ยให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจ
อืมครับ
นะครับเพราะว่าวันนี้ในกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยของเราเนี่ยจากการประเมิน SME เนี่ยยังอยู่ใน 1.0 นะครับแล้วก็
ครับ
ภาคการท่องเที่ยวยังอยู่ 2.0 ครับส่วนใหญ่
อืม
สุดท้ายก็คือเรื่องสำคัญ
ครับ
นะก็คือเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
อืม
วันนี้เราต้องพัฒนาทักษะ สมรรถนะขีดความสามารถของกำลังคนในประเทศทั้งผู้ประกอบการทั้ง
อืม
แรงงานทั้งผู้สูงวัย
ครับ
นะครับให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้นปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีประมาณสัก5 ล้านคนที่มีความต้องการพัฒนาแรงงานแต่ว่าเราเองเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะ
อืม
มีงบประมาณหรือว่าพัฒนาแรงงานของประเทศไทยเนี่ยได้ทั้งหมด
อืม
นะครับ
งั้นอันนี้ก็จะเป็นเหมือนโจทย์
ใช่ครับ
งั้นเราเห็น2ภาพภาพแรกก็คือสุขภาพเราอยู่ระดับกลางๆของประเทศไทยและนี่คือโจทย์ระดับโลกที่เราต้องฝ่าฟันไป
ครับ ครับ ใช่ครับ
งั้นผมอยากจะรู้ทางรอดครับจะทำยังไง
ครับ ครับต่อครับ สิ่งสำคัญเลยคือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเราอยากชี้เห็นว่าเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้เนี่ยเรามีมากกว่าคำว่า
อา
ESG
ครับ
นะครับคือการใช้ความรู้ควบคู่คุณธรรมนะครับ
อืม
คุณธรรมก็คือว่าเราคือใครเราให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณภาพของคน
รู้ตัวเองก่อน
ใช่ฮะรู้ตัวเองครับว่า
ครับ
เรามี คุณภาพนะครับและให้คุณภาพพัฒนาคุณภาพคน
ครับ
นะเพื่อไปนำไปสู่ความยั่งยืน
ครับ
นะครับในเรื่องของที่2ก็คือเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรและค่านิยม
ครับ
นะครับขององค์กรให้ตระหนักถึงคำว่าคุณธรรม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก็จะช่วยลดการทุจริตคอร์รัปชันทั้งภาครัฐและเอกชน
อืม อืม มันจะนำไปสู่ความเชื่อมั่นที่คู่ค้าจะเข้าใจจะไว้ใจคุณด้วย
ถูกต้องเลยครับพี่แซคสิ่งสำคัญก็คือในองค์กรเราก็ต้องกำหนดในเรื่องของยุทธศาสตร์
อา อืม
ร่วมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางและเป้าหมายแล้วก็เรื่องของความรู้เราต้องรู้ว่าเราต้องรู้อะไร
ครับ อ๋อ
เราต้องรู้ว่าเราต้องรู้อะไร
เรื่องอะไรต้องรู้บ้างครับ
นะครับ เรื่องที่ต้องรู้มี3เรื่องครับ1ก็คือเรื่องของการพัฒนานะครับและการจัดการองค์ความรู้ระดับบุคคล
ครับ
ระดับบุคคลก็คือทั้งตัวผู้ประกอบการและตัวทั้งแรงงาน
ครับ
เรื่องที่2ก็คือพัฒนาและจัดการองค์ความรู้ร่วมกันในองค์กรคือหมายความว่ามีการ brainstorm มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
อืม อืม
มีความอิสระนะครับในการแสดงความคิดเห็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับรวมถึงการพัฒนาองค์ความรู้ที่จะต้องรองรับการเปลี่ยนแปลง นะครับวันนี้เราเห็นแล้วครับว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็ว
ครับ
คนต้องเปลี่ยนแปลงตามอย่างทันท่วงที
ซึ่งข้อนี้เรียนรู้จาก360องศา Go Green ได้เลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับที่สำคัญคือทำอย่างไรให้มันมีเหตุผลพอประมาณและมีภูมิคุ้มกันนะครับในเรื่องของการที่จะต้องคำนึงถึงต้นทุนนะครับการ
ครับ
บริหารความเสี่ยงนะครับไม่สุดโต่งนะครับไม่เป็นภาระและการที่เราจะต้องหาแสวงหาโอกาสนะครับรวมถึงบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับอย่างรอบด้านและก็เป็นธรรมก็จะทำให้เรามีทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมสร้างภูมิคุ้มกันไปสู่ความยั่งยืนครับ
นี่คือหัวใจของมันที่กำลังพูดเป็นชาร์ตเยอะแยะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ต่อไปครับมันจะมีเรื่องของ โรดแมพ
ครับ
ที่วันนี้เราคิดว่าภาครัฐทุกหน่วยงานเนี่ยมีความเต็มที่กับการที่เราจะปรับเปลี่ยน
เซตนี้นะครับ
ใช่ครับ
ข้างบนคือปัญหา
ใช่ครับข้างบนคือปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นสุขภาพเศรษฐกิจสงครามสังคมสิ่งแวดล้อมแต่วันนี้เนี่ยภาครัฐเนี่ยจะต้องมีกลไกที่จะต้องปรับเปลี่ยนไปร่วมกับภาคเอกชน นะครับโดยมีหน่วยงานต่างๆตั้งแต่กระทรวงศึกษาธิการนะครับจนถึงกระทรวงพม.พลังงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมแรงงานนะครับคลัง เกษตร ท่องเที่ยวทั้งหมดเลยครับ
คือเมื่อกี้เราเห็นภาพเมื่อกี้คือตัวเราต้องทำให้ตัวเรายั่งยืน
ใช่ครับ
แล้วนี้คือภาครัฐก็ช่วยกันท่ามกลางสภาพปัญหาที่เป็นขวากหนามอยู่เราถึงจะรอดไปด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะฝากหน้าสุดท้ายครับ
ยังไงครับ
หน้าสุดท้ายก็คือวันนี้เราจะต้องขับเคลื่อน DNA SME และภาคแรงงานไทยหรือ Workforce ให้ประเทศไทยไปสู่ความยั่งยืนด้วย7เศรษฐกิจ ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจดิจิทัล เศรษฐกิจสีเขียว
ครับ
เศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจแบ่งปันและเศรษฐกิจฐานรากครับ
โอ้เราใช้เวลาในการพูดคุยเนี่ยผมว่าสั้นมากเนื้อหาเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วเป็นเชิง concept
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราฟังดีๆ concept นี้มันพาให้เราไปรอดได้จริงๆงั้นผมขอใช้เวลานี้ฮะคุณแสงชัยอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมครับจากการที่เราคุยกันในวันนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ วันนี้เรานะครับจะสร้างการเปลี่ยนแปลงร่วมกันในการที่จะฉีดวัคซีนนะครับเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับผู้ประกอบการ SME นะครับและผู้ประกอบการ SME ก็จะส่งผ่านไปยังภาคแรงงานที่อยู่ในการดูแลนะครับเราหวังว่าวันนี้ SME จะอยู่รอดอยู่เป็นอยู่เย็นและอยู่ยาวเพื่อเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไปครับ
และ concept ที่เราคุยกันนี้มันอาจจะดูฟังแล้วจับต้องยาก ถ้าอยากจะ how to ทำยังไงติดต่อคุณแสงชัยไงครับ
ครับสามารถติดต่อได้ที่ Line แอดนะครับ @ ครับ
ครับ
SMETHAI SME ไทยครับ @ SME ไทยเป็นภาษาอังกฤษครับ
นะครับใครสนใจตามนั้นเลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณแสงชัยนะครับที่มาร่วมรายการ
ขอบคุณมากครับพี่แซคครับขอบคุณครับ
แล้วมีประเด็นอื่นเรามาคุยกันอีกนะครับ
ได้ครับพี่แซค
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามครับว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันรุ่งขึ้นอย่างไรสักครู่ครับ